สบายดีพี่น้องเพื่อสุขสุขคนมุนงเนรพวันออกมาเล่นครับวนใหญ่คนไผ่หย่าพี่น้องเลยมาเลยนอครับนมาสังหยาหย่าพ่อหยาพ่ใหญ่ผงมแหละไปหลอกกอกไก่สังเปแต่เศร้าไผ่ยัง่พอสิบพวกผก็ได้มากขาคนไผ่หายนใหญ่คนไผ่ห้ไผ่เท่าไหร่ก็ะสอไอ่ไผ่เท่าไหสาม เอาบัขายนก็สี่พันเดียวบังจบก็ได้ไพ่สี่พันเออเจ้าบทานจะทมิดเอก็เื่อด้ซืจอคนซื่อซาบ่ยก็่ื้อท่นไพละสี่พันเน่ยนะโอ้ป่ายนะป่ายละสี่พันไปเอาก็เอาเลยม่้ยวันนี้เป็นหยาค่ะหยาลูกเจ้าเองวะไปอเออเจ้าอยู่เดี่ยวล้างสัวเนี่ย นูฟุกบักล,ล้ยมนนนันต้มันกินอันอ่ะกใส่เหรอไส่บุปยิ่งขึ้นอาปยิ่งอะไรบ้างการละการูเฮดมันก็อกมาเรื่องยาฆ่าหนูหนูาเนาะเป็นยาฆ่าย<อ>ู่หลายเจ้าเลยพราะใช้ปุ๋งจุนมากเป็น,นไปเถอะถกถึกจะลูกมัน ตัวทึกตัวแม่ตัวตัวก็สีใ่เนาะตัวใยลูกมันซ้ำแค่นี่มาไพ่มือเลยนายจักนาจักาจักอันมือนึงจะคัดตังใจแกไพตังตังไพ่แทนนี่มันก็ได้หอดห้าหกสิบคนแล้วเดมือนึงอะไรโอ้ห้าหกสิบอันนี้เป็นยาฆ่าด้วยนะอ้ขัดัดขัดโอก่อนสีไพ่แต่เอาหนำพ่นหนาก่อนบอ เออชุดนั้นก็ออมันจังไฟง่ายนะบางคั้งเนาะมันอ,อ๋อง่ายหักใจออออม,มใันเสือกมัจังเหรอเห็ดเสือกออเหออ็ดเปลอเปลไปเอาอยู่คนไหนดินมอกันหาคนเลยอ๋อายบ่ใช่ผละหลายบ่ใช<ะ>่ผลบ่หลายผู้ผู้ผู้นี่เป็นเสือกมันเสือกปอเป็นเห็ดเห็ดไผง่ายพี่น้องเลยเนี่<อ>ยแซ่หนำไปก่อน ไ่เบนะอยเนาะยาฆ่อเคือ่อนาะว่ามถาพยาเคื่องเซ่ือใส้นาฬิกางามเ่ยะใส่โมงงามเนีใส่โมงงามแท้พยานี่ย <laughs> มีคนสร้องหลวงพ่อกรยันเห มันถ้ามีคนสัง่งพ่ออ๋นะอพ่ายหรเนอ้โหลูกเหมนกานเป็นมูครับปะถอทั้งรุ่นเลยแหละปะถอทั้งรุ่นเด็กแปดอยู่ข้างหลงเลยปะทอไปเด่นต้องเป็นยืนเสด็จอยู่บนโลกไปหาบ่หมดเลย เมนรอานุมหน้านอนหนาวมันมีมนเอเดอมันมีมนูละไร้าไฟเหรวไฟมันเสียสมาธิเสีย <c oughs> สมาธิมันั <c oughs> ่งขาพ่อใหญ่พุ่งมาเอาหยาลงเมอดเลย <c oughs> โทรบอกกระดังีเลยตีหนึ่งกันไพ่เลย น่าจะไผ่ตามจะไผ่เลยปีนี้งานสุดงานมันมาบ่ได้รเขาเขอกมาซื้องานลูกเขาเมื่อไผ่เอาเองโอ้ใครเป็นวัดมาตอนไหนจ๊ะมันนึงสิบพันมัดแบบนี้ได้เขาเขาค้าเป็นมาได้เขาโอ้เขาเป็นไผ่เองอ๋ออหญญาดูด้วยสวนจะบอกว่าดูสวนไปเกี่ยวไม่สวนเถพุุ่นนะเกี่ยวมัดโอ้ใส่รอสุกมา มากองไว้ยขององัวฮะเก็บแต่ลูกเลยดิไทย,ม,ไทยมันมดตอกมืดต่างไทยนี่แหละก็เสาโอ้โอภัยลายก็ไปตอกไปไัยเปลาตั้งเนี่ยมัน ตามตามสูตรปัญแถดนี่แล้วปอนี่แล้วก็พลอยไผ่เนี่ยเป็นบอกตามสูตรแต่ใดแต่ใดเขาเอาปอเนี่ยปอมีอ้อนมันบกแข็งคือตอกตอกหั่นมันนั้นมัเกี่ยวเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงเนาะก็มาเยากใไ้เนาะันี่ยก็ลองมาไผยดู บังเจ้าเห็นขึ้นของขึ้นงยากของคนของเห็นบ่งขึ้นวยากเนาะเพราะว่เป็นจ้งสิพดแบบไรแจ้งนแบบไรเอกียวตึ๊บออดบบังคือสิเป็นนะบดแล้ว่าบ่นี่ไงบดบ่นี่เบิดบ่กล่องเนี่ยโอ้ยกรมเ้มื่ไหนกระซาเนาะ เออ้อนอิ่นเหรอเก่มากเขับรถขับรถขับรถโต๊ะตัวขวามกดได้ยิวไปใส่เอาสิบหกฟามันก็ได้เอาขับขรถยิวไปใส่ก็ได้เอา น้าเอาสิพกไพ่ซื้อน้ำผัว 3, 000, สามพันซื้อน้ำเมียสี่พันคนไพ่แถ่คขายสามพันขคนมาลาา 4, 000, ะไผ่ขายสี่พ <c oughs> <c oughs> ันวะ้ะออา่ป่อ,อยเนี้ยนวะนเนาะต้นตน,ตน้งกันไว้ต้นต่อเนาะเอาว้มันง่ยายไ่เแ็นแ<ล>แไ ใบสักขัวใบสักโอ้ต้นสักกันหรอต้นมันใหญ่เ่าต้นไหมต้นง่ายกันนิดต้นน้อยกันนิดเอาี่เ้าวเปลือกมันเปลือกแล้วมันมันเป็นด้วยใจกลางกันหรอเดแล้วมันเป็นเปลือกอะไร ไปซื้อเพื่อปนสิบพกไปพี่น้องเ่พ่อมาเลยมาดิได้พี่น้องกอกไก่เิ็นไก่เชีลยวเลยพี่น้องเลยประตูออข้างอะไรเนี่ยประตูข้างขางบ่มายพงประตูออกทางประตูขอกไก่น่ะออกข้างขังเออไหนเห็นไหมเห็นขางขอดอ๋อสบายดีพี่น้องนี สบายดีพี่น <g ül> <g ül> <away alah. g ül> आ, ้องฝีมือของไก่เองเลยเดไปซื้อยามวาเพิ่มมาพ่อหนี่งหนัเ่ย้วเห็ดเห็ดมีสอบก็ไปซื้อให้เพิ่งไปซื้อตะปูสองโลกนห่เฮ้ไก่เลยพอดีดหยาสามสามสิบปลายไถ่เนาะอือจะก็เห็ดห้าเห็ดอะไรมาขอดเห็ดขอนอะไรก็เฮ็ดอดเนาะอดอือมีอดอดไก่พื่อน นี่กวอนไก่เลียงไกล้เก็เอาขี้ไก่ใส่ทักว่ะเนี่ยอืมเลยพอดียากาดจิตซื้อมาเพิ่มมือเนี่ยมือมือเดี๋ยปล่อยนกไก่เน้อเออไม่ก็ไม่ปีกเลยไม่ปีกเป็นปลาในป่าได้ดวงมากไม่ปีกตอกแล้วเลย คักแล้วคักแล้วคักแล้วนั่งไดีฟ้าเดี๋ยวัดก่อนอัดก่อนเฮ็ดห้อมาก่อนอืมไปขึ้นมุงให้พอนบ่อ,อขึ้นเองแ <laughs> ล้วขึ้นเดงบ่ออ๋อค่อยๆเฮ็ดไปพอนไปแล้วเออผลข้าวผ้าไปไปกินข้าวเลย กินเลี้ยิเจจเยเน,คนเคอยคนเน่ยอไก่เลี้ยนววงนมาปล่อยลยก็หล่อมหลอมหลอมให้เพิ่นเดี่ยวหาไก่พันไก่ไก่พันไกไม่มาเดี่ยวองไข่ไข่พันไกนะ่น่ะไข่น่ะเออเออเามาให้ย่าหาแม่ก็ได้กินไข่เพินนะ่นไะ อย่างงานอยู่มันเป็นปาเลนะบวก่เพราะคือไก่พอวันกับเลงมาถวัดแหละดูผมไปขันปอยกับไปบ่นกับเพื่อนอวดด้วยแต่เชลโลงมาคนเดียยังทังี่ได้อ้องห้างไว้ลายทำแมอะไรอ่ะลองมาที่ตามมันตลอดที่่าบ่นเลยมาๆมากเลยมาจอบบังเลยอยู่ <c oughs> ว่าเหยียดไก่ฝนด้เลี้ยงไก่ว่าจะได้ฝนตกขึ้นหน่อยโอเคพี่น้องคลิปนี้กับม่มยังเนาะพี่นะน,นะน,น้องเนาะสิลาพี่น้องเนาะยไปก่อนฝากคนไหนก็แชร์ก็ติดตามส่งของกันถึงจดสำรองนับของนไปหน่อยเนาะน้องนิวทีเอสน้องแอฟทีเอสโอเคพี่น้องขอบใจได้ถึงผมจะคลิปบ๊ายบายคลิปหมาเจอกัน